สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะติดต่อมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ในเครือของแอป TikTok นะคะ ขอรบกวนเวลาคุณพี่สักครู่สะดวกไหมคะ
ว่าไงครับผม
ค่ะคือทางเราติดต่อเข้ามานะคะเพื่อแนะนำรายได้ยามว่างเกี่ยวกับงานกดไลค์ TikTok เนาะไม่ทราบว่าปกตินี่คุณพี่ดูไหมคะ
ครับ
TikTok
ดูครับ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะหนูเนี่ยอยากให้คุณพี่ช่วยนะคะเข้ามารับชมนะคะคลิปวิดีโอกดหัวใจนะคะเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าของแอป TikTok นะคะซึ่งทางบริษัทของ TikTok เนี่ยก็จะมีค่าเสียเวลาให้คุณพี่อยู่ที่คลิปละสิบบาทนะคะสูงสุดห้าสิบบาทซึ่งรายได้เหล่านี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณพี่ด้วยเนาะอันนี้ไม่จำเป็นต้องดูตลอดนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเวลาอันนี้คุณพี่สามารถอ่าดูตอนไหนก็ได้เนาะเพราะว่าไม่ได้เสียค่าสมัครหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถศึกษาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของงานก่อนได้นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าคุณพี่เนี่ยสนใจเข้ามาศึกษาขั้นตอนของงานก่อนไหม เดี๋ยวน้องเนี่ยแจ้ง ไอ ดี ไลน์ให้
ศึกษายังไงเหรอครับ <clears throat>
คะ
ยังไงเหรอครับ
อ่ะก็คือหมายถึงว่าให้คุณพี่เนี่ยเข้ามาอ่าอ่านรายละเอียดของงานอะไรประมาณนี้ก็คือทางไลน์เนาะก็คืออ่านว่าอ่างานของเราเป็นยังไงขั้นตอนของงานเป็นยังไงผลประโยชน์ได้แบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อ๋อ ได้ครับ
ค่ะอ่าไม่อ่าทราบว่าคุณพี่เนี่ยสะดวกเข้าหน้าไลน์ให้น้องไหมคะโดยที่ไม่ต้องวางสาย
ได้ <unintelligible> เข้าได้ก่อน
ค่ะคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเข้าได้หรือเปล่า
ค่ะ ก็คือหมายถึงว่าอ่าคุณพี่เนี่ยก็ก็คือ home ออกจากหน้าจอคุณพี่ทำเป็นไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่ออก
มันไม่ออกมันตอนนี้ก็คืออยู่หน้าคุยกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วคุณพี่เนี่ยก็คือจิ้มไปที่หน้าจอหนึ่งทีนะคะอ่าจิ้มไปตรงกลางจอเลยที่ไม่มีตัวเลขที่ไม่มีอะไรอะค่ะจิ้มไปเสร็จแล้ว
อ๋อ
pop-up มันจะเด้งขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่สุดจอของเราอะค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ ได้แล้วครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าตอนแล้วตอนนี้ก็คือคุณพี่เป็นหน้าปกติใช่ไหม
อา เนี่ยเข้า LINE แล้วครับ
อ่าเข้าไลน์แล้วเนาะอ่าคุณพี่เห็นรูปบ้านไหมคะอยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณพี่สุดจอเห็นรูปบ้านไหมที่เป็นเขียนคำว่าหน้าหลัก
อา ๆ ครับผม
อ่าคุณพี่กดตรงนั้นค่ะอ่ากดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพี่มองหาขวามือค่ะอ่าจะเจอรูปคนเครื่องหมายบวกไหมคะ
ครับ อาครับผม
รูปฝั่งความอ่าคุณพี่กดตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าข้างบนนั่นแหละค่ะคุณพี่จะเป็นรูปอ่าแว่นขยายที่เขียนคำว่าค้นหาค่ะ
อา ครับผม
ค่ะคุณพี่กดตรงนั้นนะคะกดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นคำว่าอ่า ไลน์ ไอ ดี ไหมคะ
ขึ้นแล้วครับ
กับเบอร์โทรอ่าตอนนี้ก็คือแป้นพิมพ์ของคุณพี่เนี่ยมันเด้งขึ้นมาหรือยัง
เด้งแล้วครับผม
อ่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
อา อังกฤษครับ
อ่า เป็นพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่คะ
อ๋อ พิมพ์เล็กครับ
อ่า เป็นพิมพ์เล็กเนาะ อ่า คุณพี่พิมพ์ตามที่หนูบอกนะคะ
ครับ
อ่า ตัวภาษาอังกฤษตัวแรกนะคะ ตัว P ค่ะ P โปแลนด์นะคะ P
ครับผม
ค่ะ อ่า มีแค่นี้นะคะ P
ครับ
D ห้าหก อ่า คุณพี่กดค้นหาค่ะ ตรงแว่นขยาย อ่า ค่ะ ไม่ทราบว่าฝ่ายบริการขึ้นไหมคะ
ไม่ขึ้น กำลังค้นหาอยู่
อ่ามันขึ้นแล้ว อ๋อ มันขึ้นค้นหาอยู่
ครับ
อ่า สักครู่ค่ะคุณพี่ อ่า มันขึ้นยังไงคะตอนนี้
อืม
มันยังหมุนอยู่
ยังไม่
หรือว่ายังไงคะ
ครับผม ยังหมุนอยู่
อ๋อ มันยังหมุนอยู่ อ่า เดี๋ยวหนูจะวางสายสักครู่นะคะ อ่า เดี๋ยวหนูโทรกลับอีกที เพราะว่าหนูต้องบอก อ่า รหัสพนักงานก่อนนะคะ ก็คือให้คุณพี่ทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ พอเพิ่มเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพี่พิมพ์คำว่าขอรายละเอียดงานนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะโทรหาคุณพี่อีกทีหนึ่ง ก็คือสักประมาณสักครู่ให้คุณพี่ทำการเพิ่มเพื่อนได้ก่อนนะ
ครับผม
ค่ะ สักครู่นะคะ คุณพี่ อ่า